บทกรวดน้ำตอนเย็น เรากรวดน้ำ นะโดยที่ ไม่ได้ใช้น้ำกรวด นะ แต่ใช้ใจของเรา นะเพื่อ น้อมนึกถึงสิ่งดีงาม ที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเรา เมื่อระลึกแล้วเราก็ แผ่ ความปรารถนาดีหรือบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญ ไปให้กับสิ่งเหล่านั้น นะ ที่จริงก็ไม่ได้ เจาะจงเฉพาะคนที่มีบุญคุณกับเรา แม้คนที่ มุ่งร้ายกับเรานะ เราก็แผ่ไปให้ ที่มีข้อความว่าเนี่ยผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญผู้จ้องผลาญเนี่ยคือผู้มุ่งร้ายกับเรา แล้วก็แผ่ไปให้เขาเหมือนกัน ความปรารถนาดี ไม่ควรจะเจาะจงแต่เฉพาะคนที่ทำดีกับเรา คนที่ทำไม่ดีกับเรานะเราก็ ทำดีกับเขาเหมือนกัน นะ อันนี้เป็นวิสัยของชาวพุทธ ในการทำดีกับคนที่เขาดีกับเรานี่ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ แต่สิ่งที่ควรทำมากกว่านั้นคือว่าแม้ไม่ดีกับเราเราก็ อย่างน้อยก็น้อมใจนึกแผ่ เมตตา หรือบุญกุศลให้กับเขา ซึ่งที่สุดมันก็ดีกับเราด้วยนะก็ทำให้ใจเราไม่มีความขุ่นเคือง เป็นการบรรเทา ความโกรธ ความเกลียดออกไปจากใจ สิ่งที่ตามมาคือความสงบเย็นความเบา ขณะเดียวกันก็ มีการ เหมือนกับตั้งจิตปณิธาน นะย้ำเตือน ว่า ชีวิตนี้เนี่ยเราก็จะ อุทิศให้กับการทำความดี และทำความดีที่สำคัญคือการ ปกป้องรักษาใจของเรา จะมีข้อความตอนหนึ่งนะ โอกาสจะพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม แล้วก็ตอนท้ายบอกนะขอหมู่มารอย่าได้ช่องนะด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง โอกาส อย่าพึงมีแก่หมู่มาร มันหมายความว่ายังไงโอกาสจะมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย คนอาจจะนึกถึงว่า อย่าได้มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นจะได้มีสิ่งที่มายั่วยุเราให้ เกิดความโกรธ อย่าได้มีสิ่งมายั่วยวนให้เราเกิดความโลภความหลงนะหรือว่ามีราคะ อันนั้นยังไม่สำคัญนะ เท่ากับว่า เราปิดกั้น ไม่ให้ มารเนี่ยเข้ามา เล่นงานจิตใจเรา หมายความว่า ถึงแม้จะมีสิ่งมายั่วยุ ให้โกรธเย้ายวน ให้โลภให้เกิดราคะนะ อันนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารักษาใจของเราได้ดีแค่ไหน การปิดโอกาสไม่ให้ หมู่มารเนี่ยเข้ามา เล่นงานรังควานจิตใจเรา หรือว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำย่ำแย่เนี่ย มันคือการ ทำที่ใจของเรา ไม่ใช่เรียกร้องวิงวอน ให้ เหตุการณ์ร้ายๆอย่าได้เกิดกับเรา ไอ้คำว่าเป็นช่องประทุษร้ายเนี่ยนะทำลายล้างความเพียรจมเนี่ย ไอ้ช่องนั้นอยู่ที่ไหนนะ ช่องนั้นมันถ้าจะมีก็อยู่ที่ใจเรานั่นแหละ ก็คือใจเราเปิดช่องให้ ตัวมารนะกิเลสตัณหาเนี่ยเข้ามา ลุกรานรังควานจิตใจของเรา ชาวพุทธ นะที่เข้าใจธรรมะเนี่ยนะ จะไม่ได้ วิงวอนร้องขอให้มีความมั่งมีสีสุข แต่ว่าจะ ให้ความสำคัญ กับการ ดูแลรักษาใจ มากกว่า เพราะว่า จะสุขหรือทุกข์เนี่ย มันก็อยู่ที่ใจของเรานะ อยู่ที่ใจของเรามากกว่า มันไม่ ได้ขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมภายนอก และเมื่อเราเห็นความสำคัญของการ ปกป้อง ปัดป้องไม่ให้มารเข้ามา รังควานจิตใจของเราหรือว่า ไม่เปิดช่อง ให้มาร หรือความทุกข์ เข้ามาเล่นงานจิตใจเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ สตินะ พุทธเจ้าเปรียบสติเหมือนกับ ทหารยามนะที่เฝ้าเมือง สมัยก่อนเนี่ยเมืองมันก็มีกำแพงนะ กำแพงนี่ก็เป็นจุดแข็งของเมือง แต่ทุกเมืองก็ต้องมีประตู ประตูเนี่ยคือจุดอ่อนของเมือง เพราะว่า ศัตรูจะเข้ามาได้ก็ เข้ามาได้สะดวกที่สุดก็คือ ทางประตูนี่แหละ เพราะประตูนี่มันก็มีเปิดปิดนะ มันไม่ได้ปิดตลอดเหมือนกำแพงนะมันก็มีเปิด ต้องมีคนเข้าคนออกและนั่นแหละคือช่องว่างจุดอ่อนของเมือง แต่ว่าถ้าเมืองนั้นเนี่ยมีทหารยามนะเฝ้าประตู เป็นทหารที่เข้มแข็ง ใส่ใจทำงาน ไม่ละทิ้งหน้าที่ มีปฏิภาณ นะมีสายตาฉับไว ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ ศัตรูเนี่ยเข้ามา สร้างปัญหาหรือว่ามาเผาเมืองได้ เมืองหรือนคร ที่ว่านี่มันก็อยู่ข้างในเรานะ เราเรียกว่า จิตตนครนะ จิตตนครเนี่ยนะต้องมี สติเนี่ยคอยรักษา สติที่เข้มแข็งมั่นคงก็จะ ไม่เปิดช่อง ให้ ศัตรูเนี่ยเข้ามาทำลายเมืองได้ งั้นถ้าเกิดเราต้องการ ปรารถนาให้ชีวิตเรามีความสุข ไกลจากความทุกข์ ไม่มีความรุ่มร้อนในใจ จำเป็นที่จะต้อง มีสตินะรักษาใจให้ได้ สตินี่แปลว่าอะไรนะ มันทำงานอย่างไรสติก็คือความระลึกได้ ความระลึกได้ นะในสิ่งที่ ผ่านไปแล้วก็ตาม หรือว่าเพิ่งผ่านไปหยกๆรวมทั้ง เป็นสิ่งที่ช่วย ให้จิตเราเนี่ย ไปกำหนดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ ได้อย่างมั่นคง ถ้าระลึกได้ไวก็ถือว่ามีสติดีนะ งั้นสติที่ดีต้องมีความไว แต่ขณะเดียวกันสติก็ทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือผูกจิต สตินี่เป็นเครื่องผูกจิต ผูกจิตไว้กับอะไรผูกจิตไว้กับ งานที่เรากำลังทำอยู่ก็ได้ หรือผูกจิตไว้กับเสียงที่กำลังได้ยินเนี่ย ไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยนะ มันต้องฟังด้วยหู แต่ถึงแม้มีหูเนี่ยแต่ถ้าไม่มีสตินะ ฟังยังไงก็ไม่ได้ยินนะเพราะว่าใจลอยนะใจลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ คราวนี้สติเนี่ยมันทำหน้าที่ไปผูกจิตเราเนี่ยให้มาอยู่กับเสียง เมื่อสติผูกจิตอยู่กับเสียงนะก็จะได้ยินเสียงเข้าใจความหมาย นะ แต่ถ้าไม่มีสตินะใจก็ลอย นะ หลงไปนั่นลอยไปนี่นะ อันนี้ก็เรียกว่า ฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เผลอๆก็นั่งหลับไปเลย นะ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีสติดีเนี่ยฟังอะไรเราก็ตามได้ยินอ่านหนังสือ สติก็จะผูกจิตไว้เราไว้อยู่กับหนังสือเราก็จะอ่านได้รู้เรื่อง อ่านได้ต่อเนื่อง นะ สติทำให้จิตเนี่ย มันอยู่กับปัจจุบัน นะ จะเรียกว่าสติเป็นเครื่องผูกจิตไว้อยู่กับปัจจุบันก็ได้ปัจจุบันเนี่ยก็คือสิ่งที่กำลังทำ นะหรือว่าสิ่งที่กำลังสนใจอยู่ อันนี้ผูกไปนานๆนะมันก็จะเกิด ความตั้งมั่นต่อเนื่องอันนี้ก็เรียกว่าสมาธิ งั้นสตินี่มักจะนำไปสู่สมาธิ เราจะทำงานให้สำเร็จ ก็ต้องมีสติ จะเดินทางมาถึงนี่นะต้องอาศัยสตินะ ขับรถไม่มีสติก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุไม่มาไม่ถึง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ ไปหลงอยู่กับ สิ่งน่าสนใจข้างทาง อาจจะมาวัดป่าสุกโตแต่ว่า เจอ สิ่งที่เย้ายวนใจอยู่ข้างทาง แวะสักหน่อย คนที่ บางคนอาจจะชอบความบันเทิงเริงรมย์ติดเหล้า พอผ่านร้านเหล้า แวะสักหน่อย อย่างนี้ก็มาไม่ถึงเหมือนกันนะ เรียกว่า ความหลงเนี่ยมันครอบงำจิต แต่ถ้าเรามีสติดีเนี่ย จิตเราก็จะจดจ่ออยู่กับจุดหมาย ที่เรา ตั้งเอาไว้ ก็ทำให้มาถึง วัดป่าสุกโตได้ อย่างที่ตั้งใจ สติเนี่ยยังมี ความสามารถอย่างนึงคือ ทำให้เรารู้ทันอารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้น นั่งฟังคำบรรยายอยู่เนี่ยใจมันเผลอแวบไป ไปที่บ้าน นึกถึงลูก นึกถึงงาน ถ้าสติไวนะ มันทำให้เรา รู้ทัน รู้ตัวว่าตอนนี้ใจเผลอไปแล้ว เท่านี้แหละนะ ไอ้ความฟุ้งซ่านมันก็จะหายไป จิตก็จะกลับมา อยู่ที่ศาลานี้ ฟังคำบรรยายได้อย่างต่อเนื่อง เพราะในสติเนี่ยมัน เป็นสิ่งสำคัญมากนะ สำหรับการทำให้ชีวิตเราเนี่ย บรรลุถึงจุดหมายที่วางเอาไว้ และที่สำคัญคือมันช่วย บรรเทาความทุกข์ ไปจากใจเราด้วย คนเราเนี่ยทุกวันเนี่ยทุกข์เพราะความคิดเนี่ยเยอะนะ แม้ว่ากายสบายนะแต่ใจเป็นทุกข์เพราะความคิดคิดโน่นคิดนี่ และคิดแต่ละเรื่องก็ล้วนแต่ทำให้ไม่สบายใจเกิดความทุกข์ คิดบางเรื่องก็ทำให้โกรธ บางเรื่องก็ทำให้เศร้า บางเรื่องก็ทำให้น้อยเนื้อต่ำใจ บางเรื่องก็ทำให้ เกิดความวิตกกังวล ซึ่งส่วนใหญ่มันก็หนีไม่พ้นเรื่องคิดไปอดีตบ้างลอยไปอนาคตบ้าง เสร็จแล้วก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาก็จมอยู่ในอารมณ์นั้นตกอยู่ในกับดักแห่งอารมณ์ เชื่อว่าหลายคนนะก็มีปัญหานี้นะ จึงมาที่วัดป่าสุกโต เพื่อมาปฏิบัติธรรม ที่จริงความคิดมันมีประโยชน์นะ ความคิดมีประโยชน์ ที่เรามานี่ก็เพราะความคิดมันพามา คำนวณดูแล้วนะ ระหว่างผลดีที่มากับผลเสียที่จะอาจจะเกิดขึ้น คิดดูแล้ว นะ มาที่นี่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าถึงแม้ว่าจะต้องพักงาน5 วัน 7 วัน นะ แต่ว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันมากกว่า ถึงแม้จะมีงานค้างๆหรืองานสะสมในระหว่างที่ เรามาปฏิบัติธรรมที่นี่กลับไปก็ คิดว่าคงจะเคลียร์งานได้อ่ะเราก็มาอันนี้เราใช้ความคิด เพื่อตัดสินใจมาที่นี่ ความคิดเนี่ยนะ มันมีประโยชน์ ถ้าเราใช้มันนะ แต่ถ้าเรามันใช้เราเนี่ย อาจจะเกิดโทษได้ ความคิดมันใช้เราตอนไหนบ้างนะ ที่เกิดกับหลายคนก็คือตอนจะนอนนะตอนจะนอนเนี่ย นอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะความคิดมันกระตุ้นให้เรา นะตื่น กระตุ้นให้เราเนี่ยพยายาม คิดสารพัดนะ เราอยากจะนอนแล้วแต่ความคิดบอกว่าขอคิดต่อขอคิดอีกหน่อยนะ ขอคิดอีกหน่อย แล้วเราก็ยอมนะเราก็เลยคิดไป ต่อเนื่องสารพัด อยากจะหลับแต่ว่า หักห้ามใจไม่ได้ เพราะวางความคิดไม่เป็น คนสมัยนี้คิดเก่งคิดไวคิดเร็ว คิดได้นาน ชาวบ้านเนี่ยนะ เขาคิดได้ไม่นานเหมือนเรานะ แต่ถ้าให้ไปขุดดิน นะ ใช้แรงเนี่ยเขาทำได้นานกว่าเราแต่ถ้าจะให้คิดเนี่ยเขาคิดได้ไม่นานไม่อึดเหมือนเรา คนในเมืองเพราะว่าเราถูกฝึกมาให้คิดเก่งคิดนานคิดไวคิดได้อึด แต่ปัญหาคือว่า หยุดคิดไม่เป็น วางความคิดไม่ได้ นะ แล้วมันก็คิดตะพื้ตะพือนะคิดอย่างไร้ทิศไร้ทางสุดท้ายก็ เอาความทุกข์มา สุม มารุมมาเล่นงานจิตใจ หรือบางทีก็เปิดช่องให้ใจเนี่ยนะ เปิดช่องให้มารเนี่ยเข้ามา พอคิดไปคิดมาก็เกิดความโลภ มันเกิดโทสะ มันเกิดราคะ มันเกิดพยาบาท อันนี้แหละแปลว่าเปิดช่องให้มารเนี่ยเข้ามาแล้ว แล้วใครทุกข์เราทุกข์เอง คนสมัยนี้นะเหมือนกับ เรียน บังคับเครื่องบิน ให้บินขึ้นฟ้า นะ แต่ว่า ไม่รู้จักวิธี เอาเครื่องบินเนี่ย ลอดลงดิน เครื่องบินเนี่ยถ้าบินขึ้นฟ้านะแต่ว่าเอาลงดินไม่ได้นี่นะ มันก็อันตรายนะ คิดเก่งแต่ว่าวางความคิดไม่ได้ก็เหมือนกันแหละ ปีนต้นไม้เก่งแต่ว่าลงไม่ได้ ผูกเงื่อนไว้เก่งแต่ว่าแก้เงื่อนไม่เป็น อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนสมัยนี้ นี่เพราะอะไรเพราะว่าไม่รู้ทันความคิด แต่ถ้ามีสตินะไม่ทำให้เรารู้ทันความคิด แล้วก็รู้จักวาง ถึงเวลาจะนอนความคิดมันพาใจฟุ้งไปรู้ทันวาง ถึงเวลาจะพักเราก็สามารถจะพักจิตได้ เดี๋ยวนี้พักไม่ได้เลยจิตมันคิดตลอดเวลา นี่เป็นปัญหาหนึ่งของคนสมัยนี้ ปัญหาอย่างนึงคือว่า ความคิดกับอารมณ์มันไม่ได้ไปด้วยกัน สังเกตไหมหลายคนเนี่ยรู้นะว่า ทำอย่างนี้ไม่ดี แต่ห้ามใจไม่ได้ หลายคนก็รู้นะเหล้าบุหรี่ไม่ดี แต่ห้ามใจไม่ได้ นะ มีกิ๊กมันไม่ดีนะ ทำให้ครอบครัวแตกแยกแต่ก็ห้ามใจไม่ได้ มันมีสำนวนว่าเนี่ย ดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ นะนี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นคนสมัยนี้มาก บางอย่างมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะ มันไม่เกี่ยวกับอบายมุขเช่น น้ำหนักเกิน จำเป็นต้องลดน้ำหนักได้แล้วนะ ไขมันมันเยอะนะในเส้นเลือดน้ำมันก็น้ำตาลก็เยอะ รู้ว่ากินน้ำตาลนะกินน้ำอัดลมไม่ดี กินของหวานไม่ดีเพราะ อ้วนมากไปแล้ว รู้ แต่ห้ามใจไม่ได้ บางคนเนี่ยนะ ไปตรวจสุขภาพ โอ้ตระหนักเลยนะว่าโอ้เราต้องลดแล้วนะคุมอาหารได้แล้วนะ ตั้งใจแล้วนะว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่กินน้ำอัดลมเยอะจะไม่กินพวก ช็อกโกแลตนะหรือว่าไอติมมาก ของหวานก็จะกินให้น้อยลงตั้งใจตอนที่ เห็นรายงานนะของหมอไปตรวจสุขภาพหมอก็แนะนำเนี่ยเอาข้อมูลมาดู นะค่าน้ำตาลค่าไขมัน นะตั้งใจเลยนะว่าต่อไปนี้เนี่ยฉันจะ กินข้าวให้เหลือสัก2มื้อนะฉันจะงดอาหารพวกเนื้อนมไข่น้ำตาล แต่พอเจออาหารมันวางต่อหน้าหรือว่า เจอ เข้าไปตลาดเจอช็อกโกแลตนะ เจอไอติมเนี่ย ห้ามใจไม่ได้แล้ว ตรงก็ไปซื้อนะ แล้วก็กินอย่างเมามันนะ อันนี้ก็เกิดกับหลายคนนะ คือเรียกว่ามันเกิดความขัดแย้งกันระหว่าง สมองกับหัวใจหรือว่าเหตุผลกับอารมณ์ เหตุผลมันบอกว่าอย่างนี้ไม่ดีนะแต่ว่าใจมันห้ามไม่ได้ อันนี้เป็นกับคน มากมาย รวมทั้งแม้แต่เวลาทำงานเนี่ย บางคน ซื้อหุ้นนะเวลาซื้อหุ้นเนี่ยนะก็ วางแผนอย่างดีนะว่า ถ้าหากว่าหุ้นราคาตกไม่เกิน 10% หรือไม่เกิน 15% ก็จะยังไม่ขาย เพราะคิดว่า ไอ้เรื่องหุ้นราคาตกนี่มันธรรมดาเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะวางแผนไว้อย่างดีนะ ถ้าหุ้นราคาตกไม่เกิน15ไม่เกิน 10% นะ จะไม่เทขาย แต่พอ วันดีคืนดีเห็นหุ้นราคาตก แค่ 5% นั่นน่ะ ตื่นตกใจ ไอ้ที่คิดไว้ว่าเนี่ยถ้าตกไม่ถึง 10% ไม่ขายนี่มันลืมหมดเลยนะ เทขายทันทีเลยเมื่อเห็นหุ้นมันตกแค่ 5% พอขายไปแล้วถึงค่อยมานึกได้ให้เราไม่น่าเลยนะ ไม่น่าเลยหลายคนมักจะพูดแบบนี้ แต่ตอนนั้นมันตกใจไง นะ ตอนนั้นเหตุผลเนี่ยมันไม่เหลือแล้ว นะ ไอ้ที่คิดไว้ว่าจะทำโน่นทำนี่ นะ บางคนคิดว่าจะออกกำลังกายทุกวันนะเพื่อรักษาสุขภาพหรือจะนั่งสมาธิทุกวันเพื่อให้จิตมีความสุขมีความสงบ นะตั้งใจว่าจะทำทุกวันวันละ10 นาที ครึ่งชั่วโมง แต่พอ เห็นโทรศัพท์มือถือนะ หรือว่า เห็นโทรทัศน์มีรายการดีๆมันห้ามใจไม่ได้ ไอ้ที่คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายหรือจะไปวิ่งเนี่ยหรือไปทำสมาธิมันเลิกทันทีเลย นี่เรียกว่าดูดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ แล้วคนเราเนี่ย ชีวิตจะมีความสุขแล้วก็ จะราบรื่นมากถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้สมองกับหัวใจเนี่ยมันเชื่อมกันได้ มันไปด้วยกันนะ เมื่อรู้ว่าดี อะไรดีก็สามารถที่จะน้อมใจหรือโน้มน้าวใจให้ทำ อย่างที่คิดไว้อย่างที่ตั้งใจไว้ได้แต่ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องนี้แหละ ไอ้ที่คิดไว้ว่าจะทำมันทำไม่ได้เพราะใจมันอ่อนใจมัน พ่ายแพ้ต่อกิเลสนะนี่เรียกว่า มันเปิดช่องให้ มารเข้ามาเพราะอะไรเพราะขาดสติ นะถ้ามีสติเนี่ยมันจะช่วยทำให้ จิตใจเราไม่อ่อนแอ ในด้านหนึ่งมันช่วยทำให้เราปล่อยวางความคิดได้อย่างที่พูดไปนะแต่อีกด้านหนึ่งมันทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้น นะ เห็น เหล้าบุหรี่ ตั้งใจว่าจะเลิกนะ ถ้าเรามีสตินะเราก็จะ ไม่พ่ายแพ้ต่อกิเลสนะก็เมินมัน ตั้งใจว่าจะ ควบคุมอาหาร นะน้ำอัดลมช็อกโกแลต ของหวานก็จะกินให้น้อยลง นะพอเจอนะในตลาดในห้าง สติถ้ามีนะ มันก็จะทำให้ เราไม่ใจอ่อน นะ เวลาหุ้นตก มันตกไป 5% เราก็มีสตินะ ไม่ตื่นตกใจง่ายๆ รอดูสักพักก่อนนะ เพราะว่าได้วางแผนเอาไว้แล้วว่าถ้ามันตกไม่เกิน 10% ก็ไม่ขายนะ ไอ้ความตื่นตกใจเนี่ยมันก็ไม่มาเล่นงานนะจนทำให้เรา ทำในสิ่งที่เราเคยตั้งใจว่าจะไม่ทำนะ งั้นสติเนี่ยนะสำหรับ คนที่ใช้ชีวิตทางโลกเนี่ยมันช่วยได้มากเลย มันช่วยทำให้เราเนี่ย นะ รู้จักวางความคิดเป็นนะ และเวลาคิดก็คิดอย่างมีทิศทางนะเหมือนกับว่ามีหางเสือไม่ใช่คิดสเปะสปะ นะ ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือ เดี๋ยวคิดไปเรื่องโน้นเดี๋ยวคิดไปเรื่องนั้นอีกแล้ว หรือแม้แต่คิดเรื่องงานเรื่องการ คิดไปคิดมามันคิดวกคิดวกคิดวนนะ ไม่จบสักทีนะเคยเป็นมาคิดวกวนนะ คิดซ้ำคิดซากเนี่ยอันนี้เรียกว่า มันเหมือนกับ เรือที่มันไม่มีหางเสือมันก็เลยว่ายมันก็เลยแล่นวนอยู่ใน รอบสระหรือว่าในอ่าง หรือว่าพายเรือในอ่างเนี่ยไม่มีหางเสือ ถ้ามีสติปุ๊บนี่การคิดมันจะมีทิศทางแล้วคิดแล้วมันจบเป็นมันวางได้ ไม่ใช่คิดแล้วจบไม่เป็นเอาแต่กังวลอยู่นั่นแหละ ตัดสินใจแล้วว่าจะขายที่ตัดสินใจแล้วว่าจะ ซื้อรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็คิดอีกแล้วนะ คิดไม่จบ นะทั้งที่ตัดสินแล้วว่าจะทำอย่างนี้ นะ ถ้ามีสติปุ๊บนี่มันวางได้ นะ และขณะเดียวกันเนี่ยเวลามันมีสิ่งยั่วยวนที่ทำให้ใจเราเขว นะ ทำท่าจะไม่ทำอย่างที่ตั้งใจไว้ ทำท่าจะไม่ทำอย่างที่เราคิดว่ามันดี พอมีสติปุ๊บนี่มัน ใจมันจะ ไม่เขวนะใจมันจะตั้งมั่น มันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเหตุผล คิดว่าอะไรดีใจมันก็จะน้อมตามนะ ไม่ใช่สมองว่าทางหนึ่งนะ อารมณ์มันไปอีกทางหนึ่ง อารมณ์มันมีประโยชน์นะถ้าว่าเราฝึกมัน ฝึกให้มันเชื่องนะ มันก็จะ ประสานกับเหตุผลนะ จะไม่คอยหลอกล่อ ให้เหตุผลมันเขวหรือว่าทำให้ใจมันเตลิดเปิดเปิงไป อันนี้แหละคือประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ เรียกว่าเบื้องต้นเลยนะ แต่แม้กระนั้นเนี่ยแม้มันจะเป็นแค่เบื้องต้นนะแต่ช่วยได้เยอะเลย ถ้า มีสติแล้วใช้สติแบบนี้เนี่ยนะการที่จะเป็นโรคกลุ้มอกกลุ้มใจ นะ หรือว่าโกรธง่ายความดันขึ้นเร็ว หรือว่า สุขภาพย่ำแย่เพราะว่าพ่ายแพ้ต่อกิเลส หรือว่าชีวิตครอบครัว ทำท่าจะพังเพราะว่านะ ปล่อยใจไปตาม ราคะที่มันรบกวนรังควานเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ นั่นก็เป็นแค่ประโยชน์เบื้องต้นนะ ประโยชน์ที่มากกว่านั้นเนี่ยชนิดที่ว่าช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้เลยเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยก็มี แล้วก็สำคัญด้วย พระเจ้าตรัสว่าสติเนี่ยนะโดยเฉพาะสติปัฏฐานนะมันเป็น หนทางทางตรงทางเอกสู่ความพ้นทุกข์ แม้คนที่ไม่ประสงค์จะใช้ชีวิตทางโลกนะมุ่งชีวิตทางธรรมเนี่ย สติก็สำคัญนะ เพราะสติมันช่วยทำให้เกิดปัญญา นะที่จะทำให้เข้าใจ นะเข้าใจสัจธรรม นะอริยสัจสี่ที่เราเพิ่งสวดมาเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ใด นะ ผู้ใดมีศรัทธานะหรือว่ามี ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยเห็นอริยสัจสี่นะ ซึ่งเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์เนี่ยซึ่งเป็น สิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้เนี่ยนะ ไอการที่เราจะเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้งเนี่ยจน ทำให้เห็นทางสู่ความพ้นทุกข์นี้ก็ต้องอาศัยสติมากทีเดียว นะนอกจากสัมมาทิฏฐิก็ต้องมีสัมมาสตินะ ที่จะช่วยเป็น เครื่องมือที่จะพาเราสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มุ่งความสำเร็จทางโลกหรือมุ่งอุดมคติในทางธรรมเนี่ย จะทิ้งจะลืมจะมองข้ามสติไม่ได้เลย อันที่พวกเรามาที่นี่นะ เพื่อจะมาเจริญสติมาฝึกสติ ให้เจริญงอกงามในใจเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สำคัญมากเลยนะ แล้วก็หวังว่าพวกเราจะ ยอมทุ่มเทนะทำความเพียรเพื่อ ให้สติของเราได้เจริญงอกงามในช่วง7 วันจากนี้ไป คำนี้ก็พูดกันเท่านี้นะกราบพระ